เด็กๆเอาเรือลงไปลอย จริงๆแม่ชีก็ อยากลงเหมือนกันนะ นั่งเรือแล้วแกล้งทำเป็นเรือล่มแล้วก็ได้ว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่ ดีกว่าที่จะลงไปลอยคอในน้ำ
เอาเป็นได้พี่เคแล้วเหรอ จะขอแม่อะ
<laughs> สวยมาก นี่ <laughs> เจ้านกกระเหว่าก็ร้องกันกูวักกูวัก ท้องฟ้าสวยมาก พระอาทิตย์ลับยอดไม้ไปแล้ว เจ้านกพิราบก็เข้ารัง
เอ้ยรอดด้วยรอดด้วย สุดยอดเลย
เอา กำลังเพลย์เกม
เจ้าเรือลงทำไม
ก็ไม่รู้พ่อบอก
เดี๋ยวหาแล้ว
อ่ะแล้วมันมีเชือกเหรอ เชือกผูกอ่ะ
ยังเลย
โอ้ยอะไรของเองเนี่ย
เฮ้ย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 ลื่นเหรอ
พิธีปล่อยเรือลงน้ำ
ดีนะกะไว้อยู่
ไหนขึ้นได้ไหม
อันหนึ่ง
ไปล้างเท้าเลย
นี่ไงเท้าล้างตรงนี้แหละ
ไม่ยังไม่ต้องลงก็ได้ ไม่มีใครใช้
นี่ไง
เละเลย
เดินลงบันไดท่าไปล้างเท้าตรงนี้ลูก
เฮ้ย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 
บันไดท่าน้ำ
จุ่มไป รองเท้าขาดปะน่ะ
ไม่ห่า
เสื้อเลยเลย
จริงเหรอ
อืม
เยอะปะ
เพราะว่า
เดี๋ยวเข้าทางนั้นเลย ไปไปไปพายเรือไปไหนๆก็มาแล้ว
เจ้านกกระเหว่าไปร้องอยู่ฝั่งโน้น
โอ้ยสู้ไม่ได้อ่ะ ถอยอ่ะ
ออนหักเอาเคสเปล่า เอาเคสไหม
ต้องใช้เคสแล้วอ่ะ
เคสสายโหด
ไอ้ประกอบอ่อนมากอ่ะ
เอาไปดิมีขามีพายปะ
อย่านั่งนะ
ลงได้ไหมเรือนั่งได้ไหม
พายอยู่ตรงนู้นเลย
ที่
สวยบ้างสวย
เสียงซาเล้งเห่า ได้พายมาแล้ว
อ๋อโปต้องถูกหวยเหรอหรือน้ำปุ้ยถูกวะ
เนี่ย
หรือเมียถูกวะ
จับไว้หน่อย
ดันมาดิ ดันมาอีก เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง รอก่อน
เกมพายเรือดู
เธอลงเหรอลงก่อนไหมลองไหม
พายเป็นเหรอลูก
ไม่เป็นไหม ใส่
แม่เคยพายแล้วแม่ก็หมุนอยู่กลางน้ำอ่ะเข้าฝั่งไม่ได้
นั่งสิ
แพ้ก็แพ้ที่มาเล่นเกมปีใหม่
เฮ้ยมันจะอยู่เนี่ย
สภาพ
ไหนไหนไหนลองดิ
เอาไข่ควงอะไรมาด้วยนะ
ไม่มัน จมเยอะเลยวะ
เธอหนักอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโนริ
นั่งตรงๆสิลูก
มีโทรศัพท์เปล่า
มีเปล่า
โทรศัพท์มีเปล่า เอาโทรศัพท์อะไรออกมาก่อนที่
เอาออกมาหมดแล้ว
กุญแจรถมีเปล่า
กุญแจ
เอาออกมาแล้ว
งั้นลงได้นั่งไปก่อนดินั่งไปคนนึงก่อนดิ
นั่งสิ นั่งดิ
นั่งเลยเออนั่งเลย
ยิ่งเก่งมันยิ่งล่ม
ใช่
ก็ปีนก็นั่งทางโน้น แล้วก็พาย
ใช่ อ่า
ยังไงวะ
ปิ่นมีโทรศัพท์เปล่า
ไม่มี หันหน้าเข้าหาโนริ เอาไม่ได้สิ
ทำไมอ่ะ
ต้องหัน
ก็เดี๋ยวก็ถอยออกไปค่อยๆออกไปไง
ต้องหันตามกัน
ไม่เป็นไรหรอกล่มก็แค่อาบน้ำไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ใช่
เออ เดี๋ยวก่อนมันจะจมเปล่าวะ
ไม่จม
นั่งเถอะลูก
ไหว
โอ้โอ้โอ้
มัน balance ถ้า
เราเคยนั่งแล้วนี่ฮะ
นั่งสองข้าง
เฮ้ยมันปิ่มมากเลย
เราเคยนั่งแล้ว
เฮ้ย
ค่อยๆอย่าเอียงดิ
โนริอย่าขยับ
นั่งตรงๆลูกนั่งตัวตรงๆลูก
โนริกลัว
เอาไปดิ
นั่งเรือเป็นปะเนี่ย
เป็น
เอา
เฮ้ยอย่าเอียง
ไม่
อย่ายุกยิกไม่กล้าไปละ อย่ายุกยิก
นี่มันปิ่มอย่างนั้นอ่ะ
อย่าเก่งด้วย
นั่งตัวตรงๆลูก
อย่าเก่งดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ไอ้นี่ทำไม
แต่ว่าล่มแน่เลยวะ
เอาเรียกกลัว ไม่น่ารอดอะ
เอ้ยมัน
ไม่รอดแล้วแหละ
อย่าเลยอย่าไปเลยไม่เอาอ่ะปิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รอด เธอขึ้นไปเลย ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แป๊บนึง เอ้ยมันแบบไอ้นี่เหมือนกันนะ
จับอันนั้นไว้
พี่
แป๊บนึงเธอไปก่อน
เราเคยนั่งของตาผิดลำตอนนี้ยังไม่เคยนั่ง
เราเคยนั่งปะ
ไม่เคยนั่งอันนู้นเปล่า
ตอนนี้ยังไม่เคยนั่ง
มันคนละ
เคยนั่งของตา
มันเสียศูนย์ไม่ดีไม่ได้หรอกศูนย์ไม่ดีเห็นไหมเนี่ยดู
ลำนี้ยังไม่เคยนั่ง
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
เอาปิดมันไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยช่วยปิ่นเขาลุกขึ้นมาหน่อย
จะขึ้นหรือจะลง
เขาจะขึ้นเขาจะขึ้น
เธอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ่ะ เอ้ยมันปิ่มมากเลยอะ
อ้าว เราก็ไม่มีเชือกด้วย
เอาหนูนี้มันตัวหนักอ่ะปิ่นไปได้เนี่ยไอ้ปิ่นไปได้คนเดียวเนี่ย
แต่ว่าไม่มีเชือกผูกเรือ
เออ มีเอานี้อ่ะ เดี๋ยวค่อยผูกเดี๋ยวพี่ลองนั่งดิ
อ๋อเดี๋ยวจะลองนั่งเหรอ
จะล่มเลยเหรอ
เธอตัวหนักไปปิ่น
หรือเรือมันเล็กวะ
เรือมันเล็กลำมันเล็กพ่อ
เออมันเล็กอะ
ลำเล็ก
ลำของพี่เอกมันใหญ่
ลำมันเล็ก เจ๊ เจ๊ก็ลงได้
โอ้ยไม่ไหว อาการนะ
อ๋อเหอะ เรือขาวเดี๋ยวดำ
ต้องมีเคสอะตาอย่างเงี้ยพ่อ
โอ้ยเปียก
โอ้ยมันปิ่มมันปิ่มเกินข้างหลังอะ
โอ้มันปิ่ม
เออ
ไม่ได้หรอกโอ้ไม่ได้
มันขยับไม่ได้เลยนะ
ต้องนั่ง balance ไง
อุ้ย
ไม่ได้โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้แป๊บเดียว
นั่งให้ balance นั่งให้ balance
แต่ว่า มันเสีย balance ง่ายจังอะ
อย่างว่าเรือมันสำหรับใช้น้ำอย่างเดียว
เพราะเรือมันยาวไง ถ้าเรือมันกว้างมันจะไม่เสีย balance
ไม่ได้ไม่ได้โอ้
เรือยาว
โอ้ยไม่ไหว
เรือแบบนี้เขาเรียกเรือพระบิณฑบาต
ไม่ไหว ไม่ไหว
ผอมๆยาว
เหมือนเรือบดเลยอะ
ๆผอมๆยาวๆเหมือนเรือพระบิณฑบาต
ไม่ได้หรอก
<laughs> สองคน
เรือไม่ดี เรือใครเนี่ย
เอาป่ะ
ดีที่ไม่ออก
มันเหลือสองคนเองอ่ะไม่สู้น่ะ สภาพเคลียร์
อ่า
มันต้องใช้เรือก้นท้องแบนอะถึงจะดีตุ้ย
คลิปแล้วเคลียร์คลิป
ยังไงมันก็ไม่ล่มท้องแบน
มันต้องเรือพี่เอก
ได้อยู่
เรือพี่เอกนั่งไอ้นี่ได้อยู่พายได้อยู่
ยังไม่สำเร็จค่ะ พรุ่งนี้ค่อย try again ตอนนี้ก็เริ่มค่ำพระอาทิตย์ตกดินละ
อ่า ถอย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 
ล่มแน่นอน
ถอยอ่ะตอนนี้ยังทัน
ล่มแน่นอน
แน่นอน
แต่ถ้าน้ำหนักขนาดแม่คงไม่ล่มเนาะ
เอาแม่ลง
แม่พายไม่เป็นว่ะ แม่พายแล้วมันก็ไกลออกไปไกลออกไปแล้วจะวาดเข้าฝั่งมันก็ไม่เข้า
พายงัดพายงัด
ถ่ายงัดงัดไง
พายงัด
ไปแม่ชีลงเดี๋ยวถ่ายไว้ให้
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไม่เป็น
ถอย กันยาวๆกันยาวๆได้อยู่